โอเคครับ เรามาทดสอบ ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งห้า กันนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะ เพราะว่าตัวเดิมนี่ออกประมาณสัก สิบสี่ โวลต์กว่าๆนะครับ ปกติจะออกประมาณสัก สิบห้า โวลต์นะ ไอ ซี นะครับ อ่า ตัวนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาที่ ยี่สิบสี่ โวลต์กว่าๆนะครับ แล้วก็ออกที่ สิบห้า โวลต์นะครับ สมมุติว่าเราจ่าย เราจ่ายไฟที่ ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์เต็มๆก็ได้นะครับ อ่ะ ลองดูนะ แล้วก็ลดลงไปนะครับ เอาสัก เท่านี้แหละ เอาเป๊ะๆเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์เป๊ะเลยนะครับ ไฟออกก็ต้องอยู่ที่ สิบห้า โวลต์เหมือนเดิม เพราะว่าไฟเข้ามากกว่า สิบห้า โวลต์ครับ จะจ่ายมากจ่ายน้อยต้องมากกว่า สิบห้า โวลต์ขึ้นไป เขาก็ออกที่ สิบห้า โวลต์นะครับ ก็โอเค ไอ ซี ตัวนี้ใช้ได้นะครับ แต่ตัวนี้ครับ แต่ตัวนี้ แต่ตัวนี้นี่จะจ่ายต่ำหน่อยนะครับ ต่ำหน่อยๆนะ ต่ำหน่อยนึง ก็ลองดูนะครับ อ่ะ จ่ายเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ กราวนะ จ่ายเข้ามาเหมือนเดิมนะ ยี่สิบสี่ โวลต์เท่าเดิม ไม่ได้โหลดไฟอะไรนะครับ แล้วว่าไฟออกนะ ไฟออกอยู่ที่ สิบสี่จุดแปดสาม อ่ะ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนตัวใหม่นะ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนี้ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ ไอ ซี ตัวนี้เสียหรือไม่เสียนะครับ ประเด็นก็คือว่าเราเช็คแล้ว เราเช็คแล้วไฟเข้าตรงนี้แค่ หก โวลต์ ประมาณ หก โวลต์ ซึ่งเขา เขาหายไปไหนนะครับ ทั้งๆที่ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ตรงนี้ก็มานะครับ จะมี R ตัวนี้ แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้ capacitor นะ แล้วก็มีตัวนี้ที่ต่อลง ground ไปนะครับ มี สาม ตัวนี้แหละ ว่าทำไมไฟเขาหายไปไหนนะครับ ก็เดี๋ยวลองดู ผมจะใส่ ไอ ซี ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปนะ แล้วก็วัดไฟตรงเดิมก่อนนะครับ เอาไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ป้อนจากจุดนี้นะครับ จากจุดนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ จุดนี้ก็คือไฟ ยี่สิบสี่ อยู่ที่ capacitor ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องเปิดไฟ สามร้อย เข้ามา เราไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ป้อนผ่าน R ตัวนี้เข้ามา แล้ว R ตัวนี้ก็เป็น voltage divider ลง ground ครับ เขาจะลง ground ทำไมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เขาจะแบ่งแรงดันลง ground ไปทำไมนะครับ เนี่ย R สองตัวเนี้ยไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะไม่เกี่ยวกับ ไอ ซี ตัวนี้ หรืออาจจะเกี่ยวกับ R ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ เปลี่ยน ไอ ซี เข้าไปตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่แล้วนะ ซึ่งในเบื้องต้นผมก็ ก็เรียนบอกแล้วนะครับว่า ไอ ซี ตัวนี้ไม่น่าจะเกี่ยวมาก แต่ว่าต้องการให้ไฟออกเต็มๆ สิบห้า โวลต์ แต่เราวัดได้ประมาณ หก โวลต์ เจ็ด โวลต์เองนะครับ ปัญหาน่าจะอยู่ที่ capacitor แล้วก็ไอ้เจ้า R สองตัวนี้แหละครับ ที่มีปัญหานะ อ่ะ เปิดเลยนะครับ เปิดแล้วลองวัดดูนะครับ ตอนนี้ไฟ ไฟเข้ามาก็จะผ่าน ผมก็จำที่ capacitor ตัวนี้ก็ซึ่งผ่าน R ตัวนี้นะครับ ซึ่งผ่านมาอยู่ที่ เจ็ด โวลต์ครับ เจ็ดจุดห้า โวลต์ ไฟ ยี่สิบสี่ นะ ถ้าวัดตรงนี้วัด capa ก็น่าจะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ อยู่ตรงเนี้ยนี่ครับ ไฟ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ แล้วผ่าน capa ไอผ่าน R ตัวนี้มาก็เหลืออยู่แค่ เจ็ด โวลต์นะครับ มาถึงตรงนี้ก็ได้แค่นี้เองนะครับ ออกหกโวลต์ เพราะฉะนั้น เจ้า R ตัวนี้ที่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ R ตัวนี้ตัวเดิมจากบริษัทเขา เจ้าของว่าอย่างนั้นนะครับ เจ้าของบอกว่าโทรไปถามที่บริษัท บริษัทบอกว่าค่านี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์ม ผมก็งงๆอยู่ว่า จะใช่เหรอ นะครับ เดี๋ยวยังไงถอดตัวนี้ออกมาดูนะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยน R ตัวใหม่ดูนะครับ หรือ capacitor เขามีปัญหาหรือเปล่า อ่ะ ลองดูก่อนนะครับ จุดนี้แหละ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนตัวต้านทานนะ เปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน ไอ ซี ไปนะครับ ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งห้า ซึ่ง เจ็ดแปดหนึ่งห้า นี่ไม่ ไม่มีผล ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ ที่ทำให้ไฟไม่ออกถึง สิบห้า โวลต์ เพราะว่าไฟเข้าที่ ไอ ซี นี่ได้แค่ หกถึงเจ็ด โวลต์นะครับ ปัญหาหลักมาจาก ตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ค่าสูงเกินไปนะ ผมก็เลยใส่ตัวต้านทานเข้าไปประมาณที่ ยี่สิบสอง โอห์มนะครับ สี่สิบเจ็ด โอห์มก็ได้นะครับ แล้วตัวต้านทานตัวนี้ก็จะแบ่งแรงดันลงไปตรงนี้นะครับ เขาจะเอาไฟป้อนกลับ ยี่สิบสี่ โวลต์ตรงนี้ครับ ป้อนกลับมาที่ ที่ opto ตัวนี้นะครับ ให้สั่งให้ไฟทำงานนะครับ สั่งไป switching อีกทีหนึ่งนะ อ่ะ คราวนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันดูนะ อ่า ตอนนี้ต้อง ต้องเอาตัว อ่า control แผง แผงหน้าใส่ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่แผงหน้านี่สัญญาณพันไม่ออก ผมทดลองดูแล้วนะ อ่ะ ลองอยู่พักนึงก็ เบอร์เบอร์อยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ลองดูครับ คราวนี้จะเป็นยังไง อ่ะ เปิดนะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เปิดเรียบร้อยนะครับ เปิดเสร็จแล้วก็รอให้วงจร soft start ทำงานนะครับ เราจะได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานแล้วเรียบร้อยนะ อ่ะ คราวนี้วัดไฟกันครับ ไฟที่เข้า ตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ จากที่ ห้าหก โวลต์นะ ไฟมา ไฟมา ยี่สิบสี่ โวลต์ ประมาณนั้น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็เพียงพอแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบสาม โวลต์นะ ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นตัวต้านทานตัวนี้ด้วยนะครับ ที่มีผลนะ อาจจะค่ายังไม่เหมาะสม ถ้าค่ามากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ไม่แน่ใจครับ อาจจะทำให้ไฟที่มาก มากขึ้นกว่านี้นะครับ เอาคราวนี้เราก็ดูที่ไฟ ไฟเลี้ยงนะครับ ไฟจุดออกนะ จุดออกของ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ขานี้ขา สิบห้า นะ ไฟเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ได้ สิบห้า โวลต์ละ โอเคนะครับ ไม่มีปัญหานะ แล้วก็สัญญาณ ที่ออกมาจากขา สิบเอ็ด ขา สิบสี่ ของ ไอ ซี นะครับ ขา สิบเอ็ด นะ ขา สิบเอ็ด ขานี้นะครับ ขา สิบเอ็ด ขานี้ นี่ครับ ขา สิบเอ็ด นะ ขา สิบเอ็ด ออก ห้าจุดสาม โวลต์นะครับ ขา สิบเอ็ด แล้วก็ขา สิบสี่ ขา สิบสี่ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ห้าจุดสี่ นะ จากนั้นเขาจะส่งสัญญาณมาที่จุดนี้ครับ จุดนี้นะ ขาไหน ขา สาม ของ ไอ ซี นะครับ ตัวนี้คือ สี่หกแปดแปด นะครับ สี่หกแปดแปด อ่า ลองดู อันนี้ขา สาม ไอ ซี เป็นขาไฟเลี้ยง ขาที่สี่ เป็นสัญญาณเข้า เนี่ย สัญญาณเข้าจะได้ประมาณสัก สิบเอ็ด โวลต์ครับ ก็คือ เขาจะผ่านวงจรไดแล้วนะครับ ไดถ้าสัญญาณมีจะได้ตรงนี้อยู่ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสอง โวลต์นะครับ แต่ถ้าไม่มีสัญญาณจะได้อยู่ประมาณสักหกโวลต์ อันนี้ อันนี้คือสัญญาณที่ส่งมาจาก จากไอ ไอ ซี ตัวนี้แล้วนะครับ อ่า อันนี้คือได้แล้วนะ สัญญาณเขาได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ภาคก่อนหน้านี้ผมวัดให้ดูตรงนี้นะครับ วัดให้ดูตรงนี้ก็ได้ประมาณหกโวลต์ หกจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ คือสัญญาณไม่มีนะครับ ถ้าเราลอยไดตรงนี้ออกแล้วเนี่ย แล้ววัดสัญญาณ อ่า เราวัดแรงดันได้จุดนี้ขาที่สี่เนี่ย ได้อยู่ที่หกโวลต์ หรือได้ไม่ถึง สิบเอ็ด สิบสอง โวลต์ แสดงว่า อ่า เจ้าตัว ไอ ซี ตัวนี้ไม่ ไม่ทำงานนะครับ ขาที่หนึ่งของ ไอ ซี ตัวนี้ได้เท่าไหร่ เนี่ย ได้ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ อ่ะ โอเค ถือว่าตอนนี้ทำงานได้เรียบร้อยแล้วครับ ทำงานได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่เจ้า ไอ ซี ไดเข้าไป เกตไดเข้าไป สี่หกแปดแปด นะครับ เพื่อนว่าวันนี้ วันนี้ผมไม่ได้มีนะครับ ไม่ได้ไปซื้อมานะ ก็คงต้องต่อในวันต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวก็มาตรวจสอบกันอีกทีนึงนะครับ ใส่เกตไดเข้าไปเสร็จแล้วก็วัดตรงนี้จะต้องได้ประมาณสัก ห้าหก โวลต์นะครับ ถึง แปด โวลต์นะ ประมาณ แปด โวลต์ ถ้าได้ปั๊บเราก็ใส่ IGBT เข้าไป สอบถามจากเจ้าของแล้วไม่ได้มีการระเบิดอะไรมานะครับ ก็เพียงแต่ว่าเปิดแล้วไฟไม่ออกไม่ทำงานเท่านั้นเองนะครับ ส่วนพัดลมเราค่อยว่ากันว่าวงจรระบบเขาเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยหา ไอ ซี มาใส่นะครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมทำการติดตั้งเจ้าตัว ไอ ซี ไดนะครับ สี่หกแปดแปด นะครับ เกียรติไดนะ ผลปรากฏว่าเจอ ไอ ซี ปลอมครับ เจอ ไอ ซี ปลอมนะ ซื้อมาจากร้านที่ที่ไว้ใจได้นะครับ ก็ซื้อมาตามร้านปกตินะ ที่ตัวเองซื้อใช้งานปกติ ซื้อมาทั้งหมด ห้า ตัวครับ ซื้อมา ห้า ตัว ใส่ไป สอง ตัว ใส่ไป สอง ตัวแรกนะครับ พอเปิดเครื่องปั๊บ R ตัวนี้ควันขึ้นครับ ไฟก็ไม่ผ่านเลยนะครับ ผมก็เลยได้ได้ถอดเจ้าตัว ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งห้า นี้ออกนะครับ เพื่อวัดดูว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็ปล่อยไฟตรงเข้ามา สิบห้า โวลต์ พอปล่อยเข้ามา สิบห้า โวลต์ ไม่เหลือครับ ไม่ ไม่ ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนแต่ว่าช็อตครับ ช็อตอย่างเดียว ตอนนี้มีของแท้กับของปลอมนะครับ ไอของแท้เนี่ยผมไปถอดมาจากอีกบอร์ดแถวนี้นะครับ บอร์ดแถวนี้นะ อันนี้ของปลอมครับ คราวนี้เกิดอะไรขึ้นคราวนี้ พอใส่ตัวนี้เข้าไปนะ คาดว่านะ คาดว่าของปลอมนะ อ่า ขั้วบวกกับขั้วลบตรงนี้ครับ เนี่ย ศูนย์ ศูนย์โอห์มอย่างเดียว ร้องอย่างเดียวเลยนะครับ ไอตัวนี้นะ ไอตัวนี้นะ แล้วของปลอมครับ คราวนี้ ของปลอมเนี่ย อ่า เขาจะมีหมายเลขของเขาอยู่นะครับ วัดด้านนี้ วัดแล้วขึ้น วัดแล้วขึ้นอย่างเดียวเลยครับ วัดละด้านนี้ ด้านนี้อีกข้างหนึ่งก็วัดแล้วช็อตนะครับ เนี่ย วัดแล้วช็อตนะ เนี่ย ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ใส่ไปแล้ว แล้วก็เปิดเครื่อง ก็คิดว่าตอนแรกเปิดปั๊บแล้ว แล้วตัวเองทำช็อต ตัวเองซ่อมไม่ดีนะครับ ก็เลยใส่รอบที่สอง ใส่รอบที่สองไม่เปิดเครื่องครับ ไม่เปิด ไม่เกิดเครื่องตรงนี้นะ ใส่เสร็จแล้วเลยมาวัดขั้วบวกขั้วลบดู ช็อตครับ ก็ช็อตเหมือนเดิม ขนาดยังไม่ได้ปล่อยไฟก็ยังช็อตอยู่ ตัวนี้ตัวใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกร้านว่า อ่ารุ่นนี้ใช้ไม่ได้เลย ไอ ซี ล็อตนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า อ่า เขาสั่งมาเขาอาจจะสั่งจากจีนมานะครับแล้วก็บางล็อตเนี่ยอาจจะ โดนเหมือนกันนะครับตัวเขาก็โดนนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวค่อยคงคืนเงินไม่ได้แล้วนะครับก็คงต้องตามนั่นแหละแต่ว่าต้องแจ้งเขาไปว่ารุ่นนี้ใช้ไม่ได้ อ่ะตัวนี้ผมถอดมาจากบอร์ดนะจากบอร์ดที่ไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไม่ได้นะอาจจะพังอาจจะขาดไปนะ แต่ว่าผมจะเอาตัวนี้ออกคราวนี้อ่ะผมจะเอาตัวนี้ออก เอาออกให้เห็นตอนนี้เลยนะ เอาออกเสร็จแล้ววัดดูครับว่าขั้วบวกขั้วลบนี่ยังจะช็อตอยู่ไหม อ่ะลองดูครับ แล้วถ้าไม่ช็อตแล้วเราลองข้างเดียวดูถ้าลองแล้วใช้ได้แสดงว่า ไอ ซี ตัวนี้ไม่เสียนะ ถ้าลองแล้วใช้ไม่ได้อาจจะ ไอ ซี ตัวนี้ช็อตไปเอง นะครับ ขาดไปเองนะ หาอยู่ตั้งนานครับว่าผมทำอะไรผิด อ่ะโอเคออกละ ออกเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดนิดนึงนะครับ เอาออกเสร็จแล้วจะเป็นยังไง นี่ทำความสะอาดหน่อยนะ ให้ดูสะอาดสะอ้านหน่อย โอ้ถ้าคนซ่อมใหม่ๆนี่ ผมว่าหลงทางกันไปเลยนะครับคงจะคงจะมีปัญหาเยอะเลยล่ะ ก็เห็นใจอยู่นะครับบางคนบอกว่าผมก็ทำตามตามที่ผมทำแล้วทำไมทำไม่ได้ ทำตามพี่แล้วไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ เนี่ยผมก็ทำตาม step ผมนะครับ อ่ะลองดูนะ เอาออกแล้วยังจะช็อตอยู่ไหมขั้วบวกขั้วลบนะครับอ่ะขั้วบวกขั้วลบนะ ถ้าช็อตอยู่ก็อันนี้ก็ปลอมไปด้วยกันไหม เนี่ยไม่ช็อตแล้วครับตกใจหมดนะนึกว่าช็อตอยู่เนี่ยไม่ช็อตแล้ว ความต้านทานก็หายไปแล้วครับเขาก็วิ่งในวงจรแล้วก็หายไปเท่านั้นเองไม่มีอะไรนะครับไม่ไม่เป็นศูนย์โอห์มนะ เนี่ยอาจจะเราต้องรอไปสักครู่ครับอ่า อ่าโอเคไม่ช็อตละ ใส่ตัวเมื่อกี้ก็ไปช็อตเลยนะครับตัวนี้นะ อ่า ถ้าดูตามตามสัญลักษณ์นะดูตามสัญลักษณ์อันนี้คือขาหนึ่งครับขาหนึ่งนะขาหนึ่ง ผมวัดตัวดีๆนี่แต่ละขาเขาไม่ต่อกันเลยครับแต่เนี่ยต่อกัน หนึ่งกับสอง ขาหนึ่งขาสอง ต่อกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ขาด้านนี้ครับขาด้านนี้เป็นขาเอาพุตเนี่ย ขาเอาพุตก็ต่อกันหมดเลยเนี่ยครับต่อกันทุกขาเลยแต่ตัวจริงเขาไม่ได้ต่อกันนะ อ่ะลองดูครับคราวนี้เปิดไฟเข้ามาดูผมเปิดไฟห้าโวลต์ครับ เปิดห้าโวลต์ไม่ช็อตครับ ไฟไม่ช็อตนะ เปิด ห้า โวลต์ อันนี้ ground นะครับ ไฟเข้าจะเข้าขาที่สาม นี่ครับ มาแล้ว ห้า โวลต์นะ แต่สัญญาณพันไม่มาหรอก เพราะว่าเราต้องต่อตรงนี้นะครับ ต่อตรงนี้ โอเค น่าจะช็อตนะ เดี๋ยวผมจะลองอีกตัวหนึ่งแล้วก็ลองแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วใส่ ไอ ซี เข้าไปครับ จะเป็นยังไงนะ โอเคครับ หลังจากที่ใส่เจ้าตัว ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งห้า เข้าไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นนะ ก่อนหน้านั้นใส่เข้าไปทุกอย่าง ใส่ไดเข้าไปสองตัว ซื้อมาใหม่ๆนะครับ ซื้อมาทั้งหมดห้าตัว ก็จะซื้อมา spare ไว้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ ช็อตไหม้เลยนะครับ ไอตัวนี้นะ ไอตัวนี้ควันขึ้นเลยครับ เหมือนเดิมนะ ไฟเหลืออยู่หกโวลต์ตรงนี้นะครับ หายไปเลย แล้วก็เอาออกนะครับ เอาออกแล้วใส่ตัวใหม่เข้าไป พอใส่เสร็จยังไม่ได้เปิดไฟนะ มาลองเช็คโอห์มดู ก็ยังปี๊ดเหมือนเดิมนะครับ เอาคราวนี้ลองตรงนี้นะครับ ลองตรงนี้นะ มีประสบการณ์แล้วนะครับ ลองจิ้มตรงนี้เลย ถ้ามายี่สิบสองโวลต์แล้ว แล้วดูมีควันไม่ไม่ขึ้นไม่อะไรก็น่าจะ work นะครับ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ โอเค ได้ยี่สิบสองนะ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง น่าจะได้อยู่ อ่ะ ลองดูนะครับ คราวนี้เราดูไฟตรง ไฟเข้าด้านนี้นะครับ ไฟเข้าด้านนี้นะ ขาสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะ เนี่ย ได้สิบห้าโวลต์ครับ ปกติละ ถ้าได้นะครับ ถ้าพันมานะ ถ้าพันมาตรงนี้ต้องได้อยู่ที่ อยู่ที่ สิบเอ็ด สิบสอง โวลต์ แต่สัญญาณพันยังไม่มานะครับ เมื่อสัญญาณพันไม่มา ตรงนี้เราจะวัดได้ประมาณ หก โวลต์นะครับ มันจุดออกตรงนี้ก็จะได้อยู่ที่ สิบห้า โวลต์เต็มๆนะครับ ถ้ามีสัญญาณพันจุดออกตรงนี้จะได้อยู่ที่ประมาณ แปด แปด โวลต์กว่าๆไปหา เก้า โวลต์นะครับ อันนี้ อันนี้ลองให้ดูก่อนที่จะใส่ชุด control ตรงข้างหน้าเข้าไปนะครับ อ่ะ โอเค ในระดับหนึ่งใช้งานได้แล้วนะครับ จากนั้นถ้าใส่ชุด control เข้าไปแล้วช็อตไหมอะไรก็แสดงว่าเสียนะครับ อาจจะชุดไดผมซ่อมไม่ดีเอง อ่ะ ก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ ลองดู ลองดูตัวนี้ก่อน อ่ะ เราต่อกันเลยนะครับ โอ้ยผม โอ้โห ไปไม่เป็นเลยครับ เพราะบางทีเราก็ เราก็ซ่อมตาม step ของเรานะ ถ้าโดนอะไรแบบอย่างนี้ ไปไม่ถูกเลยว่า เอ๊ะ เราซ่อมไม่ถูกหรือว่ายังไงนะครับ แต่ก็ยังดีว่าเรายังยืนหยัดใน ในหลักการของเราว่า อ่ะ เราซ่อมแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ว่ามาเช็คไฟเช็คอะไรนะครับ อ่ะ ลองดูนะ อันนี้ต้องใส่ ไอ ซี อาร์ ต้องใส่แผงหน้าด้วย แผงหน้าน่าจะเป็นตัว control นะครับ ตัว control ตัวอะไรต่างๆอยู่นะครับ ส่งสัญญาณมา ก็ยังไม่ได้ไล่นะครับ ว่าแผงหน้าแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ มาแล้ว มาแล้วถ้าเกิดไหม้ขึ้นมาก็ตัวนี้ช็อตไปนะ อ่ะ เหมือนเดิมนะ เราติ้มตรงนี้ก่อน <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ชักจะแยงๆหน่อยละ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เปิดนะครับ โอเค ยี่สิบเอ็ด โวลต์ อ่ะรีเลย์ทำงานครับตกใจหมดนึกว่าอะไรแป๊กอ่ะรีเลย์ทำงานละ ทำงานปกติสัญญาณพันมานะครับสัญญาณพันน่าจะมาละ เมื่อกี้เราวัดได้ที่สิบห้าโวลต์ถ้าเอาพุตออกแปดโวลต์อ่าแปด เก้าโวลต์ใช้ได้ครับเนี่ยประมาณ แปดถึงเก้า โวลต์ปกติอยู่ที่ แปดจุดเก้า ครับตัวแต่ที่นี้เก้านะ ตรงนี้ตัวนี้ได้อยู่เมื่อกี้ หกจุดสอง ก็เป็น สิบเอ็ด โวลต์นะครับอันนี้เป็นไฟเลี้ยงไฟเลี้ยงก็สิบห้าโวลต์เหมือนเดิม อ่ะตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับอ่ะ ออกแล้วสัญญาณออกแล้วนะครับสัญญาณออกเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะเรียบร้อยครับใช้งานได้ครับ ผมก็คงต้องแกะจากอีกบอร์ดหนึ่งใส่นะครับคราวนี้ อ่ะเดี๋ยวเอาหลักฐานให้ดูเลย เนี่ย บอร์ดนี้เลยครับที่ผมแกะมาตัวนี้เลยนะเนี่ยตัวนี้เลยครับเนี่ยตัวนี้เลยนะ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะ วัดแล้วไม่เสียวัดแล้วไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ อ่ะลองดูครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาแล้วมาวัดข้างนอกดูนะมาเปรียบเทียบกับไอ้ตัวไอ้ตัวที่มีปัญหานะครับ เรามาพิสูจน์กันนะครับเพื่อให้หายสงสัยนะตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับส่วนตัวนี้ ใช้ได้นะครับโอเคนะตัวนี้ตัวจริงนะครับใช้ได้นะ ขาที่หนึ่ง ขาที่หนึ่งอ่ะเอาฝั่งนี้ก่อนอันนี้ฝั่งเอาพุทออกนะครับฝั่งเอาพุทออกนะ ฝั่งเอาพุทออกเนี่ย เวลาเราเช็คเนี่ย เราเช็ค ขาไหนก็ตามนะครับเขาไม่ขึ้นอ่าขึ้นไหมอันนี้ขึ้นนะ อ่าอันนี้ขึ้นขึ้นขาข้างนี้ อ่าข้างนี้ไม่ขึ้นอ่ะ ข้างนี้ขึ้นไหม อ่าเขาจะขึ้นขาข้างนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะห้า หกนี่ขึ้นต่อกันนะ อ่ะยากจริงๆ ห้ากับหกนะครับต่อกันนะห้ากับหกเนี่ย แล้วก็อันนี้ห้า หกนะ ห้ากับหก เจ็ดกับแปดนะครับอ่าเจ็ดกับแปดต่อกันตัวนี้ครับคราวนี้ ตัวนี้ขาหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณนี้อ่ะลองดูครับ ต่อนะ เนี่ยเขาต่อกันหมดเลยครับ เนี่ยต่อกันหมดทุกขาเลย อ่ะอันนี้ตัวที่หนึ่งนะอันนี้ย้ำนะครับตัวใหม่เลยนะ ตัวใหม่นะผมยังไม่ได้บัตรกรีนะครับเนี่ยผมยังไม่ได้บัตรกรียังไม่ได้ลองอะไรนะเป็นตัวสุดท้ายที่ผมที่ผมเอะใจที่สุดแล้วผมลองวัดดูสิจะเป็นยังไงนะครับอ่ะอันนี้ขาหนึ่งครับคราวนี้ขาหนึ่งนะ อ่ะหมุนด้านนี้มา ขาหนึ่งนะครับ เออผมก็ ไม่ถูกละไม่ไม่รู้ขาไหนเป็นขาไหนอ่ะลองดูเนี่ยมันมีจุดๆหน่อยนะครับ ขาที่หนึ่งครับคราวนี้ขาที่หนึ่งต่อกับขาไหนไหมไม่ต่อนะครับขาที่สองครับ ขาที่สองก็ไม่ได้ต่อกับขาไหนอันนี้ตัวใช้ได้นะขาที่สามครับ อ่ะไม่ต่อ สรุปด้านนี้ตัวจริงไม่ต่อกับขาไหนเลยขาในขาหนึ่งถึงขาสี่นี่ไม่ต่อกันอันนี้ตัวปลอมครับคราวนี้ ตัวปลอมนะ ต่อนะครับต่อนะครับ อ่ะ หนึ่งสองสามต่อกันหมดเลยเนี่ยครับ เอากระเด้งหายไปแล้ว อ่ะหนึ่งสองสามต่อกันนะครับ เนี่ย ด้านนี้ครับคราวนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ต่อกันทุกขาครับ เนี่ย โอ้โห ก็เลยทำให้ไฟช็อตครับ ไฟเขาจะเข้าขาหนึ่ง อ่า ขาสามนะ เนี่ย ไฟเขาเข้าขาสามครับ เนี่ย ไฟเขาเข้าขาสามนะ แล้วขาสามด้านนี้ล่ะ เขาต่อกับใครไหม ขาสาม เนี่ย ขาสามครับ เขาต่อกับขาหนึ่งขาสองขาสามหมดทุกขาเลยครับ จึงเป็นเหตุให้ช็อตกัน เอาใส่แล้วช็อตเลยครับ ยังไม่ได้เปิดไฟนะ แต่ช็อต โอเค ก็ไม่ไหวเลยรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวต้องบอกร้านเขานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมติดตั้งตัวที่เหลือแล้วก็ทดลองกันครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเจ้าตัวไดเข้าไป สองตัวเรียบร้อยนะครับ สี่หกแปดแปด นะ ก็ได้ความอนุเคราะห์จากจอบอร์ดนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวค่อยหาตัวใหม่เปลี่ยนกันไปนะครับ อันนี้ลองไปก่อนนะ ถ่ายทำคลิปไปก่อน แหมเล่นซะ โอ้ หลงทางเลยครับ ผมก็ อืม ไปไม่เป็นเลยนะ อ่ะ โอเคนะ ลองดูนะ อ่ะ เปิดไฟครับ คราวนี้เปิดไฟเสร็จแล้วเราก็จะมาเช็คที่เอาพุตตรงนี้ แล้วก็มาเช็คด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ เปิดนะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เปิดเรียบร้อยนะครับ เราดูสักพัก รีเลย์ตัดไหม อ่า รีเลย์ต่อแล้วนะครับ ผม ผมชอบเรียกตัดแล้วต่ออะไรทุกทีเลย อ่า ไฟเข้าที่ เก้าจุดหก นะครับ ไฟออกนะ อันนี้สัญญาณพันออกแล้วเรียบร้อยนะครับ มีสัญญาณพันออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวผมเช็คสัญญาณ ออสซิลโลสโคปดูหน่อยนะครับ ว่าความถี่เท่าไหร่นะ โอเคครับ กว่าจะหาเจอนะ เจ้าตัว mini scope ผมเนี่ย อ่ะ ลองดูครับ เราลองวัดสัญญาณดูนะ ได้เท่าไหร่ ปึ๊บ ขึ้นมาแล้วนะครับ สัญญาณพันอาจจะไม่สวยนะครับ แต่ว่าผมจะเอามาดูแค่ความถี่นะ ว่าความถี่เขาได้เท่าไหร่ ความถี่ได้ประมาณ อืม สิบห้า สิบสาม ทำไมดูแปลกๆจังเลย อ่า อันนี้ สี่สิบเจ็ด ครับ เอา <laughs> ตัวนี้ได้ สี่สิบเจ็ด ตัวนี้ทำไมได้ โอเค ได้ ได้ ได้ละ โอเค ตกใจเหมือนกัน ความถี่ของ IGBT จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ สี่สิบเจ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ถ้าความถี่ไม่ได้นะ อาจจะหลวม อ่ะ กราวอาจจะหลวมครับ กาวจะหลวมนะ อ่ะ โอเค กาวหลวมนะครับ สี่สิบเจ็ด นะ อ่ะ ถือว่าความถี่ใช้งานได้นะครับ ผ่านแล้วนะ คราวนี้ก็มาวัดที่เจ้าตัวนี้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้เลยนะ จะเป็นยังไง ก็วัดความถี่เข้าไปเลยนะครับ อ่ะ ลองดูนะ ขาเกตอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่ะ จิ้มเข้าไปนะครับ ความถี่มาแล้วแหละ อ่า ความถี่สวยหน่อยนะครับ ก็พอๆกันนะครับ อ้าว ถ้ามันเหลือสิบ ความถี่น่าจะได้หรอก แต่ว่าสายสัญญาณอาจจะไม่ work เองนะครับ ประมาณนี้นะ ก็สัญญาณมาแล้วนะครับ สัญญาณมาแล้วนะ สัญญาณมาแล้ว แล้วก็ความถี่ได้เท่าไหร่ ความถี่ตัวนี้ก็ประมาณ สามสิบ อ่ะ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ อาจจะมีปัญหานะ เดี๋ยวน่าจะได้นะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่าตัว ออสซิลโลสโคปผมมีปัญหาเองนะครับ อ่ะ ลองดูสิ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ความถี่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเช็คละเอียดอีกทีนึง สัญญาณก็สุรสัญญาณไปแล้วนะครับ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเช็คละเอียดอีกทีนะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรผมก็จะติดตั้งไอ้เจ้าตัว IGBT นะครับ แล้วก็มาลองทดสอบกันดูครับ มาต่อกันครับ หลังจากที่ติดตั้ง มอสเฟต เข้าไปแล้วนะครับ วัดสัญญาณเรียบร้อยครับ ความถี่ก็ประมาณ สี่สิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็ปกตินะ ตรงนี้ต้องใส่เจ้าตัว control แผงหน้าเข้าไปด้วย ถึงจะมีสัญญาณพันนะครับ ส่วนตัวป้อนกลับนี่ผม ผมก็ลืมนะครับ ลืม mark ไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็จะต่อเป็นหม้อแปลงแผงกลางไปนะครับ ออกจากจุดนี้นะ เข้าหม้อแปลงแผงกลาง แล้วก็จุดออกน่าจะเป็นหลอดไฟน่าจะติดนะครับ ถ้ามีปัญหาเลยนะ IGBT ผมไม่ได้เช็คเลย เป็น IGBT ตัวเดิมของเขานะครับ ก็บอกว่าไม่ได้ระเบิดอะไรมานะครับ แต่ว่าไม่ทำงานเอาดื้อๆเท่านั้นเอง อ่ะ ลองดูครับ จะระเบิดไหม ก็ลองดู สาม สอง หนึ่ง ติดไหม โอ้โห ระเบิดเรียบร้อยครับ ตัวไหนเอ่ย โอเค เดี๋ยวดูกันครับคราวนี้ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ทดลองไปรอบแรกแล้วก็ระเบิดเลยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากเลยได้ได้บันทึกคลิปไว้นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้ระเบิดนะ แล้วหลังจากนั้นผมทำอะไรบ้างคราวนี้ ก็วัดทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับ สัญญาณพันก็ได้เหมือนเดิม ซึ่งถ้าทำลักษณะนี้แล้ว ก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เลยเอาไหนๆก็ลองเปลี่ยนไดโอดดูนะครับ ซึ่งไดโอดก็ไม่ได้เสียอะไรนะ ลองเปลี่ยนดูนะครับ แล้วก็ทดลองอีกรอบหนึ่งครับ ปรากฏว่าเปิดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เปิดแล้วก็ระเบิดเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ลองแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิด เปิดแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็ลองวัดดูก็เสียครับ จนสุดท้าย จนสุดท้ายครับ ผม อ่า ไม่ ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับ ก็คือผมใช้แผ่นไมก้าลองเข้าไป เพราะว่าผมจะเอะใจว่าอาจจะ อาจจะระเบิดเพราะ เพราะบางรุ่นต้อง ต้องลองแผ่นไมก้าไหม แต่เท่าที่ทำมาก็ไม่ค่อยได้ ได้ลองอะไรนะครับ ผมพลิกปิ้นขึ้นมา พลิกปิ้นขึ้นมาแล้ว เอา เอาเจ้าตัวเนี้ยต่อ ต่อหลังปิ้นนะครับ เปิดกี่ครั้งก็ไม่ระเบิดครับ แต่เอาใส่ เอาใส่เข้าไปก็ระเบิด ผมก็เลย อ่ะ เดี๋ยวใส่แผ่นไมก้าเข้าไป เนี่ยครับ แผ่นไมก้านะ ใส่หน้าหลังนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ลอง ยังไม่ได้ลองครับ หลังจากที่ใส่แผ่นไมก้าแล้วก็นี่เลยนะครับ อ่ะ โอเค จะเป็นยังไงนะ ลองดูอีกรอบหนึ่งครับ เราก็ต่อผ่านหลอดไฟนะ อ่ะ ลองดูครับ สาม สอง หนึ่ง ถ้าระเบิดก็ระเบิดอีกนะครับ ติดไหม อ่า ติดนะครับ แสดงว่า เจ้าเนี่ยต้องใส่ ต้องใส่แผ่นไมก้ารองหรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้ถามเจ้าของเขาด้วยนะ เพราะอาจจะมีบางรุ่นที่ใส่แล้ว หรืออาจจะไม่ได้ใส่หรือ หรือเป็นเพราะผมประกอบไม่ดีก็เป็นไปได้ครับ เขาระเบิดหากัน เขากระโดดไฟกระโดดหากันก็เป็นไปได้ ก็โอเคครับ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวผมประกอบอีกรอบนึงนะครับ อาจจะสรุปได้ว่าเป็นเพราะเจ้าตัวนี้หรือเปล่าที่เราไม่ได้ลองแผ่นไมก้านะครับ แล้วก็มีขาตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ผมก็เอาออกเลยนะ เอาออกเลย เพราะว่าจะได้รู้ว่าบัตรกีได้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวประกอบทุกอย่างเขาเรียบร้อยครับ
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่ประกอบทุกอย่างเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ไม่มั่นใจอะไรเลยนะครับ ตั้งแต่ระเบิดมารอบแรกแล้วนะครับ สองสามรอบแรกนะ ก็ตอนนี้ไม่มั่นใจคือหนึ่งเปิดปั๊บจะระเบิดไหม ถ้าเปิดปั๊บแล้วไม่ระเบิดนะครับ แล้วก็ไปแตะธูปเชื่อมปั๊บจะระเบิดไหมนะครับ ก็จะมีสองเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แต่ยังไงถ้าเปิดแล้วระเบิดหรือแตะธูปเชื่อมแล้วระเบิดเนี่ยต้องไปดูในส่วนของ อ่าวงจรกำเนิดสัญญาณพันนะครับ ตั้งแต่เกตไดมานะครับ ไอ ซี สี่หกแปดแปด นะครับ แล้วก็ไล่มาจนถึงเจ้าตัว เกตไดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลองดูครับ ลองดูนะ คราวนี้ จะเป็นยังไงตั้งแต่เปิดรอบแรกเลยนะ จะระเบิดไหม สาม สอง หนึ่ง ลุ้นครับ โอเค อ่ะ ทำงานได้นะครับ อันนี้เป็นการเปิดครั้งแรกเลยนะ อ่ะ คราวนี้ลองเชื่อมครับ เอาสัก ยี่สิบ แอมป์นี่แหละ แตะแล้วจะระเบิดเลยไหมนะครับ ลองดูนะ โอเคนะครับ ใช้ได้นะ แต่รู้สึกจะ แรงมากนะครับ แรงมากนะ เดี๋ยวผมลองปรับกระแสขึ้นหน่อยนะครับ ขนาดนี้จะเป็นยังไง โอ้ ไฟแรงมากเลยครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมทดสอบหลังกล้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ พัดลม ทำงานดีมากเลยนะครับ แรงมากเลย